สวัสดีใหญ่เลย โอ้ย ดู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 
กินอะไรเยอะ
อ่ะทางนี้ให้โอกาส สวัสดีครับ
ครับก่อนครับผมก่อนครับพี่ครับ
นี่เนี่ย ใกล้เคียงกันส่วนหุ่นก็ใกล้กันเหมือนกัน เซฮายกันหน่อย ควานจรกำลังตัดอ้อยนะคะของหวาน ในส่วนของน้องมีนานะคะที่หลายท่าน นะคะ อยากเห็นเราไลฟ์ก็คงอีกนานนะคะอาจจะยัง ไม่ไม่สามารถเข้าไปดูน้องได้ในตอนนี้นะคะ ต้องขออภัยและเมื่อไหร่ก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน ใช่แสนชัยกับคม <laughs> คมแสนแสนชัย เป็นแฝดกันนะคะคล้ายๆกัน งาเขาอ่ะ ก็คล้ายกันแต่เหมือนว่าแสนชัยจะงายาวกว่า และความเต็มของ เนื้อหน้านะคะแสนชัยก็จะเยอะกว่าเช่นกันอาจจะด้วยความที่เพิ่ง หย่านมแม่นะคะและด้วยความ คุณภาพดีของนมแม่แสนดีนะคะทำให้แสนชัย มีรูปร่างที่สมบูรณ์ได้ขนาดนี้ ที่เห็นในรูปนะคะในรูปที่ท่านพระครูออสโพสต์ก็คือโอ้โหตัวใหญ่กว่าทั้งพี่คมแสนแล้วก็แสนล้านดูเหมือนจะโตกว่าพี่แสนล้านด้วยนะคะ น้องมีนากับแม่แสนดีก็ยังคงต้องใช้เวลาร่วมกันนะคะใช้พื้นที่ส่วนตัวเพื่อที่จะสานสัมพันธ์นะคะให้แนบแน่นมากขึ้น ก็คงต้องใช้เวลานานหน่อยนะคะให้ชัวร์ว่าเขา อยู่ด้วยกันเป็นที่พึ่งของกันและกันนะคะ แสนชัยต่างกันกับคมแสนตรงตาเหลือกค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาเหลือกยังไงตาเหลือก <laughs> พูดถึงตาเหลือกก็เหลือกทันทีนะคะ เอะอะทำตาโอ้ อะไรอะ จะโยนใส่เราเหรอคม นั่น <laughs> แกงปลาหินอีกแล้ว พักก่อนพักก่อน นั่นสวัสดีสิบทิศมาละ ถ้าไม่หลบหลังต้นไม้นี่คงโดนแล้วมั้ยเนี่ย คมแสน ตึงทั้งตัวทั้งนิสัยนะคะแสนชัย กินอะไร ส่วนบ้านในช่วงกลางคืนที่น้องไปพักก็อยู่บริเวณเดียวกับ เด็กๆอนุบาลในห้องเรียนเนี่ยแหละค่ะอยู่ใกล้ๆกันไม่ได้ห่างกันมากเพียงแค่ อยู่คนละ ห้องกันเราเรียกว่าเป็นห้องก็ได้นะคะเพราะว่าเราจัดโซนเป็นหลักมัดแล้วก็จะล้อมรอบด้วยต้นไม้หลากหลายชนิดนะคะ แต่สามารถที่จะสื่อสารกันได้ด้วยเสียง แบบระบบ สูงหรือระบบต่ำนะคะส่งขึ้นความถี่กันก็ได้อยู่ แสนชัยโตขึ้นต้องหล่อเหมือนพี่ทุแน่นะคะจริงๆหล่อ อันนี้คุณครูฝึกก็ดูทรงเช่นกันนะคะก็บอกว่าหล่อแน่นอน ช้างตระกูลแสนจริงๆนี่ ทรงหล่อหลายเชือกนะคะแม้แต่คมแสนเอง ก็ ก็ดูลักษณะนะคะหัวลักษณะ หน้างวงนะคะ ลักษณะ การงอกของงา ดูแล้วจะโตมาหล่อแน่นอน ถ้าแสนชัยเจอกับแม่แสนดีอีกสักครั้งจำกันได้ไหมคะ อันนี้ตอบจากประสบการณ์นะคะแม่ลูกที่ผ่านการหย่านมแล้วไปฝึกนะคะเขาจำกันได้ จำกันได้จริงๆค่ะ แสนชัยหุ่นเหมือนลูกช้างป่านะคะเขาใหญ่ <laughs> เป็นลูกของพี่อะไรนะพายเดี่ยวหลับหรือเปล่าคะ <laughs> อันนี้พายเดี่ยวเหลือกนะคะ <laughs> พายเดี่ยวเหลือก ให้แสนชัยเล่นกระสอบได้ไหมคะจริงๆก็อยากให้เล่นเหมือนกันแต่ตรงนี้มันไม่มีกระสอบนะคะ ตาเข่าเยอะแสนชัยตาเข่าเยอะสวัสดีพี่นุชนะคะ อ้ามีเด็กเล่นก้อนหินฝึกปาหิน คมแสบนะคะคมแสบนั่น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 วางแผนวางแผน ก้อนหินสี่เหลี่ยมนั้นนะคะเหมือนจะเป็น <laughs> ก้อนหินที่ถูกใจคมแสนเขา นั่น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  นั่น ทำอะไรอะ แอบดู ครูฝึกน้องแสนชัยยังอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่แล้วก็ยังอยู่ดูแลน้องจนกว่าจะมั่นใจได้ว่าน้องแสนชัย และควานช้างนะคะ เข้ากันได้ดีแล้วก็ทำงานกันได้ ร่วมกันได้โดยที่ ไม่ต้องมีครูฝึก คอยประกบ รวมถึงเข้ากับเพื่อนๆ พี่ๆ ช้างและควานช้างได้ เธอ <laughs> อันนั้นของแสนไซ จริงๆคมแสนเพิ่งกินหญ้าไปอะนะคะ พี่ควานก็คงจะ จำกัดอาหารก็จะให้เรื่อยๆอะนะคะ ถ้าให้เยอะเดี๋ยวจะเป็นเศษอาหารอย่างเนี้ยที่เห็นก็คือน้องไม่กินละ ก็จะเหยียบจะย่ำถ้าให้เยอะไปก็จะเปลืองนะคะ อย่างช่วงนี้ หญ้าสดค่อนข้างจะหายากด้วยความที่ไม่ใช่ฤดูฝนนะคะ ยิ่งถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนเนี่ยจะยังยิ่งต้อง ประหยัดนะคะ หญ้าสดเนี่ยต้อง ประหยัดมากๆเลยไม่งั้นจะได้กินแต่หญ้าแห้ง แสนชัยใหญ่กว่าบีบีอีกนะคะ เอ๊ะเห็นด้วยเหมือนกันนะ แต่วันนี้บีบีเขาไม่มาหรือเปล่า มามามา ยืนหนัง หนังย่นอยู่ตรงนู้น คำแสนบอกสนใจ ใช่ น้องน้องเรียกร้องความสนใจนะคะ ด้วยการกำก้อนหินแล้วก็เลยมาถ่ายน้อง วันนี้แอดไม่ไปหาบาลันนะคะ วันนี้ขอ ปักหลักอยู่ที่ห้องเรียนช้างนะคะ ตอนนี้ก็จะขอดูแสนชัยและเพื่อนๆไปก่อน ช่วงนี้ต้องให้ airtime เด็กชายแสนชัยเด็กใหม่ป้ายแดง แสนชัยดูเว่นเวอร์จริงๆตามภาษาเด็กใหม่ค่ะ ตามภาษาเด็กที่เพิ่งมาเจอสถานที่แปลกๆ แปลกหูแปลกตานะคะ แปลกหูคือเสียงที่ไม่คุ้นเคย ปกติอยู่กับแม่แสนดีก็ อาจจะนานมาแล้วที่อยู่ที่คอกช้างน้อยคอกเดิมนะคะ ที่อยู่ตอนนี้เป็นบาลันอยู่นะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวมาหาบ้าง แต่ช่วงหลังๆคือไปอยู่ที่หลังห้องเรียนช้างเตรียมอนุบาลน่ะนะคะ ก็เป็นพื้นที่ที่ตอนนี้แม่แสนดีกับน้องมีนาอยู่ ซึ่งเงียบสงบปราศจากผู้คนวอแวร์ และต่อเนื่องไปยังห้องที่คอกเป็นคอกที่ใช้ฝึกน้องนะคะ ก็เงียบสงบไปใหญ่เลยเจอแต่ครูฝึกนะคะ ทำให้การออกมาจากคอกฝึกครั้งนี้ถือว่า เปลี่ยนนะคะ ประสบการณ์ของน้อง ที่คุ้นเคย ก็จะดู ดูตื่นตาตื่นใจหน่อย แต่ด้วยความเป็นเด็กฉลาดอย่างแสนชัยก็คงจะใช้เวลาปรับตัวได้ไม่นานนะคะ คงใช้เวลาไม่นานในการปรับตัวนั่นเอง ขอเวลาให้แสนชัยนิดนึง แต่ว่า ก็ยังคีปลุกตาเหลือกไว้นะคะ ก็ดูไวต่อความรู้สึกไปหมดเลย เด็กวัดหล่อทุกคนคมแสนเป็นลูกใคร อันนี้แอดไม่ทราบจริงๆนะคะว่าพ่อแม่ของเขาเป็นใคร แต่เหมือน ว่าจะเป็นช้างจากปางช้างที่เชียงใหม่ ซึ่งเพราะว่าเขามาแค่ตัวเดียวนะคะ ของเขาเองมาแค่ตัว นั่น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  <laughs> ได้ไหมอ่ะ วันนี้สมศรีมาไหม เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันดีกว่านะคะ แสนชัยเดี๋ยวมานะ เสียงของเราค่ะ อ๋อสมศรีลา <laughs> คุณฟิล์มบอกสมศรีลา เป็นอะไรที่ <laughs> ที่ดีนะคะ ที่หลายๆท่านคือทราบก่อนแอดมินนะคะคืออ๋อวันนี้แสนล้านไม่มาละสิ กลายเป็นบีบีสาวน้อยบีบีมาอยู่แทนที่พี่ไมโครเวฟแสนล้านนะคะ เออสวัสดีค่ะ นะคะโอ้โห โอ้โหลูกจำเป็นละค่ะจำเป็นไปหากล้วยละค่ะ ไปบุญเขาเก็บกล้วยไว้ไหนจะไปเอามาให้ แป๊บหนึ่งนะลูก โห โหใบบุญ อ่าคมแสนมีแม่ชื่อน้อยตอนเด็กๆเลยมีชื่อเดิมว่าทีน้อยอ่ะใช่ค่ะเคยทราบแค่ชื่อเดิมของน้อง วันนี้พี่เคนพี่เคนมีภารกิจในการขนหญ้านะคะ เดี๋ยว ก็ไปหาขนม ไม่น่าจะมี เอาแล้วบอกแสนล้านไม่มาแสนล้านอยู่ตรงนู้น <laughs> แอดมิน อันนี้แอดมินของจริง บอกแสนล้านไม่มาแสนล้านอยู่นี่ <laughs> โป๊ะเฉยเลย แอดมินนะคะวันนี้แอดมินค่ะอึนตามอากาศนะคะโอ้โห โอ้ <laughs> ท่าว่ายน่ารักนะคะ โอ้ ปล่อยโป๊ะ ปล่อยโป๊กลางไลฟ์อีกแล้วนะคะ เคยปล่อยโป๊ทีนึงตอน ตอนนั้นแอดกลับมาจากที่ ลาคลอดเนาะ แล้วทีนี้กลับมา น้องสมศรีค่ะ เป็นเด็กใหม่ห้องเรียนประจำห้องเรียนช้างเหมือนกัน แล้วทีนี้น้องเขา มีความคล้ายกับ เอ่อ เนื้ออุ่นนะคะ แอดก็ทักว่าเป็นเนื้ออุ่นอย่างนี้ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนาน อ่ะ ไปหาขนมให้ช้างต่อ เสียงดัง ใครเสียงดังคะ ใครเสียงดัง <laughs> ไอ้ขอโทษค่ะ <laughs> ใจร้อนจริง แต่เอ็นดูนะคะ อย่างบางทีอะไปที่จุดอาบน้ำก็ ไปถึงก็โวยวาย คือ ทุกสิ่งทุกอย่างใช้การโวยวายหมดนะคะ อารมณ์แบบ เด็กเอาแต่ใจ <laughs> นิดนึง แต่ก็เป็นความน่ารัก ต้องทำแบบนี้ถึงจะได้นะคะอันนั้นได้ไม่บ่อย ได้ไม่บ่อย อันนี้ถือว่า ถือว่า เอ่อ <laughs> นานๆครั้งนะคะ ใช่ แอดทำอะไรต้องมี เอ่อย่ำกระสอบปุ๋ยแล้วล่ะค่ะ คิดว่าเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรตอนนี้สวนของแอดนะคะ สวนเล็กๆนะคะ แอดก็ปลูกสับปะรดตอนนี้กำลังออกลูก แอดก็เล็งไว้แล้วแหละว่าจะเอาให้ใครบ้าง <laughs> นี่ ฤดูกาลสับปะรดมาถึงแล้ว สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดี ค่ะ <laughs> อ๋อ อ๋อ ไอเราก็ใจอ่อนซะด้วย อืม เอา เอาเลย เอา ทาไหว้นี่นะ ถวายบังคมก็มา ใช่ แอด แอดปลูกไว้หน้าบ้านค่ะ ไม่ได้หลังบ้านข้างๆบ้าน โอนแล้วค่ะ สองร้อยให้ตะกร้าเล็กบีบีกับสามแสนอ่าขอบพระคุณมากค่ะ มาแล้วนะคะ แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ขอบคุณคุณทันชันชนกด้วย มีใครที่อ่านไม่ทันบ้างต้องขออภัยนะคะเดี๋ยวของคุณทันชนกสองร้อยก่อนนะคะ ใบบุญและสามแสนโอเค จัดไปใบบุญ ไลฟ์วันนี้เปย์เด็กๆ ไอ้ทุกคน <laughs> โอเค เดี๋ยวได้ทุกคนค่ะ ได้ทุกคน สามแสนเออไปเอามาให้ เดี๋ยวไปเอามาให้ ใจเย็นๆ เอา เอาเข้าไป ขอ how to move on จากตัดคะแนนจิตพิสัยเลยคุณครู เด็กไม่ยอมสวัสดี สวัสดีหรือขอบคุณนะพี่ อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห คุณครูเฮ้ยทำไง นี่ไงของเจง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
หรอกใครไม่รู้
<laughs> ใครไม่รู้อะไรโอ้ก็เจอบ่อยๆอุตส่าห์ขนมไปให้กินบ่อยๆมีเครื่องนะแอดมีเครื่องนะนี่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปเอาอาหารนะคะจากคุณทันชนกให้เด็กๆเอาไปยังไง ไปอย่างนี้ โอเค โอ้โห สีดอธงไซ มาแล้วจ้า ขอวางกัน
เดี๋ยวนี้ได้อย่างเดียวเนี่ย ดิ้นได้แล้วเดี๋ยวนี้ ฝึกซ้อมกับว่าได้ประเดี๋ยวนี้ เอาให้ใครจ๊ะ
เอาให้เนี่ยค่ะสองเชือกนี้คนละตะกร้า อ่ะดูสิ จะทำไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
เออเก่งมากให้อภัย ให้อภัยห้าสิบเปอร์เซ็นต์งามอุ้ยทางนี้งามกว่า
เพ่กับเพ่กับวัด โอเคกับกุ้มครับ
<laughs> ทางนี้งามกว่าโอ้ตายแล้ว จำเป็นอ่ะ
ก้มเอาจน
เอ้ ย
งาจำเดียวนะ
เออ อันนี้ก็ท่าเหลือเกินเหมือนกันอะ อ่ะอย่าหยุดให้ไปอย่าหยุดอืม อ่าไป อ้าวแสนไซเอากล้วยไป สำหรับช้างแล้วนะคะอาหารคือพระเจ้า พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะคะกล้วยสดไม่ใช่ทอด สวัสดีทุกๆท่านนะคะ <laughs> แสนชัยเมื่อกี้กำลังประกอบร่างเลยมาช้าหน่อย <laughs> ของตัวนี้เขาพร้อมนะคะพร้อมสวัสดีตลอด หัวทิ่มหัวตั้มเลย เลย อย่างใดอย่างใด อย่าใดเออ <laughs>
บอกบ่อยๆก่อนไอ้แสนชัยนี่มันไม่
อืม ใช่เด็กใหม่อยู่ คือจริงๆน้องอาจจะกำลังสับสนนะคะน้องกำลัง ตั้งสติสัมปชัญญะด้วยความที่คุ้นเคยกับเสียงของคุณครูฝึกและพี่ควานนะคะตอนนี้ก็ต้อง เออนี่ไม่ต้องพูดนี่เริ่มเริ่มได้ละ
เริ่มเข้าใจแล้ว
เริ่มสติเริ่มมาละ
ว่า เห็นตะกร้ารู้แล้วว่าคืออะไร
เออ
เราเริ่มรู้จักตะกร้าแล้ว
เออครูฝึกบอกเริ่มรู้จักตะกร้าขอให้มีตะกร้ามานะคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งเหมือนกัน
ตะกร้าแล้วรู้แล้ว
นี
ตอนนี้รู้แล้ว
่
ว่าอะไรคืออะไรแล้ว
รู้แล้วว่าอะไรคืออะไรนี่เห็นไหมตะกร้าแบบนี้นี่คือสิ่งที่เด็กๆต้องการ โอ้โหหวานเจี๊ยบเลยหวานเจี๊ยบเลย นี่อ่ะไม่ต้องพูดอะไรมาก ยังไงยังไง ยังไง ยังไงนี่นี่โอ้ค้างค้างได้ค้างได้อีกค้างได้อีก เออเริ่มเริ่มมี คู่แฝดใบบุญละ ย่อค้างก็มา
กิริยาเริ่มมี
เดิน อ่ะอ่ะอ่ะอีกหนึ่ง พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเอาไป ยังไงลูก ยังไงคะเด็กกำลังค่ะกับเด็กกำลังฝึกคุ้นเคยกับความดีงามของตะกร้านะคะพี่เอ อ้าว แซนไซพอนี้พอนี้เอ้ย ยังไงเออโอ้ไม่ค้างไม่ค้าง
ไกลไปไหมน่ะ
ไกลไปเหรอ
ไม่ถึงมั้ง
เหรออ่ะคุณครูเชิญค่ะ
ถึงอ่ะ
ถึงถึง
ถึงไหม
เอ้ยเลยเลย อาจารย์จ้ะจ้ะโอ้ตกใจ อันนี้เดี๋ยวอีกสองเป็นของแสนล้านและใบบุญนะคะ <laughs> ต่อไปนี้นะคะถ้าจะมาให้แสนชัยไม่ต้องเปล่งเสียงให้เอ่อเส้นเสียงระคายเคืองเลยนะคะแค่ชูสิ่งที่เรียกว่าตะกร้าอาหารช้างให้เขาได้เห็น ตอนนี้คือกำลังทำการ ตัด อ๋อเขาจะตัดต้นมะพร้าวเหรอคะ น่าจะใช่โอ้เขาลุ้นกัน ใครคือ ผู้เชี่ยวชาญในการขึ้นนะ อ๋ออ่ะบายบุญมาแล้วค่ะ บายบุญ วายวาย <laughs> ยายหนูก็ท่าสวัสดี เกินเบอร์จริงๆอึ๊บ มา ขอบคุณสำหรับขนมให้เด็กๆอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้ใบบุญ <laughs> ใบบุญได้กินขนมแล้วใบบุญก็เริ่มมีพลังอีกแล้วนะคะ เอ้ย เอ้ย ขอบคุณสำหรับดาวนะคะ นี่ อะลูกอะ ใบบุญส่งเป็นนักกีฬายืดหยุ่นใช่จะให้เล่นยิมนาสติกอยู่นะคะ ยิมนาสติกแบบไม่ได้ใช้ริบบิ้นนะใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวเอาเพราะน้องถนัดอุปกรณ์นี้นะคะ ห่างงวงแค่ไหนหนูก็ดึงมาเป็นอุปกรณ์ประกอบได้ ความสามารถ อันอันนี้เอ่ออ๋อ
อ่ะตั้งแต่จีเจมาหานี่
<laughs>
เจ๊มาลูก
โทษนะคะ
เนี่ยค่ะ ตามมาสิคะจีสอง จีเจคะตรงนี้ค่ะอีก
เด็กนักเรียนน้องๆมา
เออไปหอมได้เอามาสักคำจ้ะ
วัยเดียวกันแต่ไซส์ต่างกันนะคะ
น่าลืม ป้าอยู่ในรถ